ลายสวยสวย ปอมมีเมอร์ด้วยอ่ะ ดูทำตาปริบๆ ลายสวยมากเลย เธอชื่อ Friday ใช่ไหม แล้วพี่ป๊อปก็เก่งมากๆที่แบบ คือ ตัดทรงออกมาเพื่อให้น้องสวยขึ้นน่ะ เอาดูทำตาปริบๆ เขาชอบเสียงสับกรรไกรอ่ะ ดูดีดูดีดูดี ดูตาพริ้มๆเลยอ่ะ อ๋อ สำหรับหมาบางตัวเสียงสับกรรไกรของ groomer ก็คือ lullaby เพลงกล่อมนอนโดยเฉพาะ หมาปอมเมอเรเนียนที่ชื่อ Friday ดูตาพริ้มๆเลยอ่ะ อ๋อ นิสัยดีขึ้นบ้างไหม อ๋อ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเสร็จแล้ว ขยับตัวตามพี่ปู เดี๋ยวพี่ปูจะไปแล้ว อ่ะ นี่พี่ปูจะให้ดูความสวย ลายสวยทั่วตัวตนเลยอ่ะ คิดดูดี ดูดี ดูดี เดี๋ยวพี่ปูจะไปตามพ่อมาให้นะ เดี๋ยวจะไปตามพ่อมารับแล้วนะ สวยมากเลยอ่ะ ดูลายเขาอ่ะ นี่คือปอมเมอเรเนียนสีเมอร์นะ สีเมอร์เนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันระบาดไปทั้งยอร์กเชียร์ ระบาดไปทั้งชิวาวา ระบาดมาถึงปอมเมอเรเนียนแล้ว สวย คนสวย รู้ด้วยว่าตัวเองสวย